นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พหุงสหัสมภินิมมิตสาวุตันตังคลีเมพลังอุทิตโคลจเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาลาทิเลกมภิยุติสสัพพลัตติงโคลัมปนาลวคมักขมทัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิลิงกชวลังอธิมัตถภูตัง ทาวากิจกมัสนีวัตุตาลุนันตังเมตัง พุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมชยมังคลานิอูคิตคคมติหัตถสุทาลุนันตัง ทาวันติโยจนปะทังกุลิมาละวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุตลังอิวคัพพินิยาจินจายทุตวจนัง ชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหา ยมติสัจจกัตวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิ ชยมังคลานิ นันโทปนันทพุทธคังวิพุทธังมหิติง ปุตเตนะเถระตมาปยันโตอิตูพเทสวิจินาจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมจยมังคลานิทุกขาหะทีทิพุจเคนะสุทัตตาสังพรัมมัง วิสุทธิจุติมิตติปกาพิธานังญาณาคาเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมจยมังคลานิเอตาปิพุทธจยมังคลหัตถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมะตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวาทานิโมขังสุขังอติกามัยยานโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเต นะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยตุชยมังคะเลอปลาทิตปัน ลังเกสีเสปัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจตุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณีทีเตปทากินาปทากินานิกัตตวะนรพันทัตเตปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเม ทานะปรมีสัมปันโนทานะอุปปรมีสัมปันโนทานะปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนทิปิโสภควาศีละปรมีสัมปันโนศีละอุปปรมีสัมปันโนศีละปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะ ปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาตะสะปารมีสัมปันโนตะสะอุปปารมีสัมปันโนตะสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุพุทธกาโมละเปปุตตังธนกาโมละเปตนังอติกาเย กายะยายะเทวนังปิยสังสุตวากิปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณะสุขังหลังสุโตนะโมพุทธายะ ชยาธนกตาพุทธาเจตวามาลังโทหนังจตุสัจจาตพัง ลาตังเยปิวินสุนลาตปาตันหังกลาตโยพุทธา อาทาวีสตินายกาสัพเพปฏิจิตาไมหังมัตเจเตมุนิสลาสีเตปฏิจิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพะ คุณากโสหัตเยเมอนุรุตโตสาลีปุตโตจทักขิเนโกตัญโยปฏิภาคมิโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนตวเนไมหังอาทุงอนันตลาหุโลก อาทุงอนันตลาหุโลกัตโปจะมหานาโมปาทุงวามาโทตะเก เกสัตโตปฏิภาคมิสุริโยวะปะปังกโลนิสินโนสิริสัมปโนโสปิโตมุนิปุงกโวกุมาลกัตโปเทโลมเหสีจิตวาตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิฐาติกุณากโร ปุณโนอังคุมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิเมจาตานลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทลาวิจิตาจินทาวกาเอเตสีติมหาเทลาทิปันโตชิโนรสาชลันตาทิระเจเจนะอังคมังเกตุสันติตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตตุจกังทชักขังปัจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมลปริตัญจะอาตานาทิยตุจกังอากเทจตนังอาสีเสสาปาคาละสันติตา ที่นานาวรทังยุตตาสัตตปาคาละลังกตา วาตาปิตาทิสัญจาตาภายราชตุปตวาเทตา วิริยังยันตุอานันตาชินเตชะสา วัสโตเมตกิเจนะตตาสัมพุทธปัญจเล ชินะปัญจละมัจจัมหิวิหรันตังมีทะเลตตาปะเรนตุมังสัพเพเตมหาพุทธาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขทินานุภาเวนะ จิโตปตโวธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิทินาปัญจเล ติ โพชังโคตติสังขขาโตธัมมานังวิจโยตถาโพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยังปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปะเล วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขาโพชฌังคาสมาธิสัมโพชฌงค์และเบกขาสัมโพชฌงค์สัจเจเตสัพพะทัตตินา มุนินาสัมมทัคขาตาเจ็ดประการเหล่านี้เป็นธรรมอันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วภาวิตาพหุลีกตาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วสังวัตตันติอาภิญญายะนิพพานายะจาโพธิยา ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเม โหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเอกสมิงสมเยนาโถโมคคัลลานันจากกัสสปังคิลาเนทุกิเจทิตวา ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะเป็นไข้ ได้รับความลำบากโพชฌังเคตัตตะเทสยิจึงทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟังเตจะตังอภินันทิตวาท่านทั้งสองนั้น ชื่นชมยินดียิ่งซึ่งโพชฌงคธรรมโลคามุตจิงสุตังคเนโลกก็หายได้ในบัดดลเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเอกตาธรรมราชาปิเกรัญเย นาภิปีริโตในครั้งหนึ่งองค์พระธรรมราชาเอกพระพุทธเจ้าทรงประชวรเป็นไข้หนัก จุนทัตเถเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาตลัง รับสั่งให้พระจุนทะเถระกล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพสัมโมทิตวาจาปาทาธรรมหาวุฒาติฐานโสก็ทรงบันเทิงพระฤทัยหายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลันเอเตนะสัจวัจเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โตติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ ปหินาเตจาปาทาทินันนัมปีมเหสินังข้อพาททั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้นหายแล้วไม่กลับเป็นอีกมะกาตกิเลสาวะปัตตานุปัตติธรรมตังดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้วถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดา เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเม ขอมงคลทั้งปวงจงมีขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครอง ด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ เทอญสาธุ อหังสุขิโตโหมิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอภยาปโจโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอหังอนีโกโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหรามิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิกาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งสิ้นเถิดสาธุ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตุโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาติโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรูปจายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรูปจายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทัง สัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอเปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลาย FC ทั้งหลายขอท่านขอทุก FC ทั้งหลาย และ สหธรรมิกทั้งหลาย ขอส่วนบุญกุศล ที่ได้ ขอส่วนบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จง ที่ได้ขอส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้อุทิศให้นี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงรับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้นี้ขอจงมาอนุโมทนา จงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้า ให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุสาธุสาธุ และขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นพระปัจจัยนำส่ง ให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตการนั้นด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุสาธุ และขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นพระปัจจัย นำส่งให้ถึงผู้ซึ่งแฟนคลับทั้งหลาย FC ทั้งหลาย บรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายจงมีความสุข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 ชั่วกาลนานเทอญสาธุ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  นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ นาสังติโมพรหมาจมะเทวาสเพยขาปลายันติพรหมาจมะเทวาพิรภาวุตุเม มหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตภาโวติพุทธามาหุนโมพุทธายะ เวลาเตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธตามณีมะมะพุทธตาโสโหมสัมปติจามิเพียงเพียงภาวา หาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมะเทวาสเพยขาปลายันติ พรหมาจมะเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภาโวติพุทธามาหุนโมพุทธายะเวลาเตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธตามณีมะมะพุทธตาโสโหมสัมปติจามิเพียงเพียงภาวา หาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมะเทวาสเพยขาปลายันติพรหมาจมะเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภาโวติพุทธามาหุนโมพุทธายะเวลาเตโย เวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธตามณีมะมะพุทธตาโสโหมสัมปติจามิเพียงเพียงภาวา หาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมะเทวาสเพยขาปลายันติพรหมาจมะเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ ตุเมมิเตปาโวติพุทธมาหุนโมพุทธายะ เวลาทโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมาพุทธัสสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งประภาหาลือลือนาสังทิโมพรมา จะมหาเท พรมาจะมหาเทวาตเปยขาปลายันติพรมาจะมหาเทวา อภิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาวุติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมาพุทธัสสะตัวโอมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปะพาหาลือลือนาสังทิโมพรมาจะมหาเทวาตเปยขาปลายันติพรมาจะมหาเทวาภิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาวุติพุทธมาอุนโมพุทธายะวิราชโยเวลาโกนยัง เวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมาพุทธัสสะตัวโอมสัมปติจามิ เพ่งเพ่งปาปาหาลือลือนาสังทิโมพรมาจะมหาเทวา ทัพเพยขาปลายันติพรมาจะมหาเทวาภิรภาวุตุเม มหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาวุติพุทธมาอุนโมพุทธายะเวลาทโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสี เวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมาพุทธัสสะสวะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา หาลือลือนาสังทิโมพรมาจะมหาเทวาทัพเพยขาปลายันติพรมาจะมหาเทวา อภิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาวุติพุทธมาอุนโมพุทธายะเวลาตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมาพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาหาลือลือนาสังทิโมพรมา จะมหาเทวาตเปยขาปลายันติพรมาจะมหาเทวา อภิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปาวุติพุทธมาอุนโมพุทธายะเวลาตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมาพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา หาลือลือ สัพเพสัตตา สัตตาหุนตุ อาเวลาสุขติวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้น เทอญสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ